กลับมาอีกแล้วนะฮะวันนี้ <laughs> น้ำเงี้ยวอีกหนึ่งวันนะครับผมกินกันให้เบื่อกันไปเลยนะฮะเพื่อนๆ
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะฮะ เราไม่ได้มาทำกับข้าวนะฮะเราจะมากินนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะฮะ ข้าวมันไก่นะครับพามใช่ที่ไหนขนมจีน ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะทำเองคุณหวานใจนะครับผม วันนี้ก็มากินอีกวันนะฮะมากินอีกวันหนึ่ง ไปฮะ หมูสับ เลือด เช้าๆอย่างนี้กับอากาศเย็นๆที่ลำปาง ที่บ้านเพื่อนๆเย็นหรือยังนะครับแต่ลำปางหนาวมากนะ ขนมจีนนี่6จับนะฮะ6จับ พริกทอด ดูเลย นี่เลือดซื้อมาตอนเช้า10 บาท ใส่ซะเลย ของโปรดผมเลย น้ำเงี้ยวเนี่ย ใครทำอร่อยเนี่ยผม กินทุกวันยังได้ ขับพริกเลยครับ ตีนไก่ก็ยังเหลืออยู่นะฮะ เผ็ด นะฮะกินข้าวด้วยกันดีกว่า เส้นมันกินง่ายนะครับ ดู คำโตๆ ดู พริกนะ กินทีละเม็ดเลยฮะพริก ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวบ๊ายบายสวัสดีครับ